สวัสดีครับรุจศุภรุจครับผมนะครับถ้าพูดถึงของสะสมนะครับในตอนเด็กๆเนี่ยนะฮะก็จะมี อยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ชอบมากก็คือเรื่องของการ์ตูนนะครับอ่ามันก็คือเป็นลักษณะของโมเดลนะครับเป็นโมเดลของการ์ตูนเรื่องเซนเซย่าครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดถึงตอนตอนสมัยนี้เนี่ยอาจจะหาไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่า อ่ามันก็เป็นความสุขของเราในในสมัยเด็กเพราะว่าอย่างแรกคือเราชอบการ์ตูนนะครับแล้วก็พอเราได้มีโมเดลมีอ่าการอ่าเขาเรียกว่าใส่ชุดเกราะให้มันเนี่ยมันเลยทำให้ความรู้สึกของการที่ได้เล่น การ์ตูนเนี่ยมันยิ่งมากขึ้นไปอีกแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานที่สุดครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมฟองเบียร์นะครับสำหรับของสะสม ตอนนี้ผมกำลังอินกับการสะสมนาฬิกาอยู่นะครับ ก็เริ่มสะสมมาได้ประมาณกำลังจะครบปีนะฮะเริ่มสะสมมาตั้งแต่ประมาณสักกรกฎาปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีในจำนวนหนึ่งละที่ที่น่าจะเรียกได้ว่าสะสมได้แล้วล่ะอาจจะมีสักไม่ไม่ได้เยอะมากแบบเป็นร้อยๆเรือนหรือหลายสิบเรือนแบบคนอื่น แต่ว่าคือเราเนี่ยอินอินกับข้อมูลของนาฬิกาเราอินกับ แบรนด์ของนาฬิกาเราอินกับประวัติศาสตร์ของนาฬิกาแล้วเราเริ่มศึกษาเราก็เลยเริ่มตามเก็บตามซื้อบางอย่างก็ซื้อไม่ไหวเพราะว่านาฬิกาบางเรือนมันแพงจริงๆนะครับเราก็สะสมเฉพาะที่เราไหวเราไม่เดือดร้อนนะครับ
พูดถึงของสะสมเหรอครับจริงๆแล้วผมก็สะสมหลายอย่างนะครับแต่ว่าที่แบบสะสมจริงๆเลยที่รู้สึกแบบซื้อบ่อยๆจริงๆน่าจะเป็นรองเท้ายิ่งรองเท้าฟุตบอลเนี่ยผมจะแบบ
อืม
มีหลายคู่เลยครับแบบหกเจ็ดคู่ทั้งนั้นที่จริงๆเราเตะบางทีก็เตะอยู่คู่เดียวอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าเราบางทีรองเท้าออกมาใหม่ๆเราก็อยากจะซื้อเห็นโฆษณาเห็นนักเตะที่เราชอบใส่อะไรเงี้ยเราก็จะพยายามแบบซื้อมาเก็บซื้อมาสะสม
ส่วนผมครับสะสมแว่นตาครับมีทุกแบบเลยครับแว่นเลแบนก็มีครับส่วนใหญ่ผมชอบไปเดินตามตลาดรถไฟครับ
ครับผม อ๋อก็คือซื้อของปลอม
แล้วก็ ไม่ใช่ไม่ก็ไม่รู้ปลอมหรือไม่ปลอมไปซื้อมือสองมาเอาแต่กรอบมาแล้วก็มาเปลี่ยนเลนส์ครับ
อ๋อ คือว่าเป็นของปลอมแท้ๆเลย
ใช่ข้างหลังเขียนว่าโปรดระวังของแท้
อ๋อ
ใช่
ครับร้านไหนฮะถาม
ครับ
สวัสดีค่ะ fym บงกชนะคะสำหรับของสะสมที่ fym ชอบก็จะเป็นพวกของสวยๆงามๆของผู้หญิงนี่แหละค่ะก็คืออ c เซสซอรีต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกสร้อยแหวนหรือว่ากำไลโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ด้วยความเป็นคนที่ที่ชอบแต่งตัวนะคะแล้วก็ชอบแบบไปสรรหาของแปลกๆยิ่งเรารู้สึกว่ามันมันดูแบบ มันดูผ่านการคิดหรือผ่านการ create มาแล้วเป็นของที่มันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำมืออะไรเงี้ย fym fym ยิ่งชอบมากเลยค่ะ